เอาละกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับก็วันนี้อยู่ผมแจ็คเกมมิ่งแคสซิ่งคนเดิมนะครับก็วันนี้จะมาบอกวิธีการเกี่ยวกับ ที่เราหมุนเสาไม่ได้แล้วก็จับโปเกมอนแล้วมันก็หลุดนะครับก็วิธีง่ายๆเลยก็มีแค่ คลิกไปที่เสา แล้วเราก็กดทำการหมุน อย่างนี้ ประมาณ 40-50 ครั้งนะครับ 3 4 5 ทำเงี้ยจน 30-40 ครั้ง อันนี้ก็ 20 ครั้งแล้ว เหลือประมาณ10 กว่าครั้ง ใครริ้วหายไปแล้วแม่งเอ้ย มีคนจับไปแล้ว มาไม่ทัน แค่ครบแล้ว อ้าวชิต อีกนิดนึง ได้แล้วแค่นี้แล้วก็จับโปเกมอนได้ตามปกติ แต่มันแหลกมากเลย โอเค แค่นี้ครับวิธีการ ที่เราโดนแบน และวิธีแก้ง่ายๆก็คือหมุนเสาไปเรื่อยๆ จนกว่ามันจะหายแค่นั้นเอง ไม่มีอะไรยากมากมาย พอโดนแบนปุ๊บ ก็ไม่ต้องออกเกมแล้วก็หมุนเดินเข้าหาเสาแล้วก็หมุนให้ครบประมาณ 40-50 ครั้งโดยประมาณนี้ แล้วก็จะหมุนเสาได้แล้วก็จับโปเกมอนได้ตามปกติ โอเค งั้นเดี๋ยวลองนี่ วาร์ปมาทีก็โดนแบนที พอเราวาร์ปปุ๊บ เราต้องทำการหมุนเสาก่อนแล้วค่อยมาจับโปเกมอนไม่งั้นมันจะโดนแบนแบบนี้ พอเราโดนแบนปุ๊บเราก็วิ่งเข้าหาเสาเลย แล้วก็ทำเหมือนเดิม 40-50 ครั้งแล้วก็จะถูก ปลดล็อกแบนโดยอัตโนมัติแค่นั้นไม่มีมาก โอเคงั้นก็ขอจบการ บอกวิธีการแก้วิธีการโดนแบนไว้เพียงเท่านี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ บ๊ายบายครับ จุ๊บๆ